ยินดีต้อนรับสู่ช่อง UK Auto Garage รีวิวช่องของคุณสำหรับการวิเคราะห์ยานพาหนะทางทหาร รีวิวรถยนต์และการเจาะลึกข้อมูลทางเทคนิคต่างๆ วันนี้เราจะพาคุณไปชมรายละเอียดของรถถังหลักไทป์ หกเก้า ไอ ไอ ซึ่งเป็นยานเกราะที่มีประวัติยาวนานและยังคงมีบทบาทสำคัญในหลายกองทัพทั่วโลก แม้จะออกแบบมาตั้งแต่ยุคสงครามเย็นโดยประเทศจีน โดยมีพื้นฐานจากเทคโนโลยีของรถถัง ที ห้าสิบห้า ของสหภาพโซเวียต แต่ไทป์ หกเก้า ไอ ไอ ยังคงเป็นกำลังรบสำคัญในหลายประเทศที่กำลังพัฒนา และผ่านการใช้งานในสนามรบหลากหลายรูปแบบ ไทป์ หกเก้า ไอ ไอ เป็นรุ่นปรับปรุงของไทป์ หกสิบเก้า รุ่นแรกโดยได้รับการพัฒนาโดยกลุ่มโนรินโคของจีนรุ่นนี้มีการอัปเกรดหอลายจุดที่สำคัญ เช่นเครื่องยนต์ดีเซล ห้าร้อยแปดสิบ แรงม้า ระบบควบคุมการยิงที่ได้รับการพัฒนา และปืนใหญ่ลำกล้องเรียบขนาด หนึ่งร้อย มิลลิเมตร ซึ่งมาพร้อมกับไฟอินฟราเรดสำหรับปฏิบัติการกลางคืน บางรุ่นยังติดตั้งเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์และระบบดับเพลิงภายในรถ ซึ่งถือว่าเป็นการปรับปรุงที่สำคัญในยุคนั้น แม้ว่ารถถังรุ่นนี้จะไม่สามารถเทียบกับมาตรฐานของนาโตหรือรัสเซียในปัจจุบันได้ แต่ก็ยังมีคุณค่าในเรื่องของความเรียบง่าย การบำรุงรักษาง่ายและค่าใช้จ่ายที่ต่ำในการปฏิบัติงาน เกราะของไทป์ หกเก้า ไอ ไอ ทำจากแผ่นเหล็กและสามารถติดตั้งเกราะระเบิด เอรา เพิ่มเติมในบางรุ่นที่ส่งออกแม้จะไม่สามารถต้านอาวุธต่อต้านรถถังรุ่นใหม่ได้มากนัก แต่ก็เพียงพอในการป้องกันกระสุนขนาดเล็กและสะเก็ดระเบิด ตัวรถมีการออกแบบเกราะด้านหน้าและป้อมปืนให้ลาดเอียงเพื่อช่วยสะท้อนกระสุน และมีพื้นที่สำหรับจัดเก็บอุปกรณ์เพิ่มเติมบริเวณด้านข้างของป้อมปืนและด้านหลัง จุดแข็งของรถถังคันนี้คือความคล่องตัว ด้วยเครื่องยนต์ ห้าร้อยแปดสิบ แรงม้าทำให้สามารถทำความเร็วบนถนนได้ถึง ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และวิ่งออฟโรดได้ประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีระยะทำการประมาณ สี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้ง ระบบกันสะเทือนแบบบาร์แรงบิดและน้ำหนักประมาณ สามสิบหก ตันทำให้สามารถข้ามพื้นที่ทุรกันดารได้ดี สามารถลุยน้ำตื้นและข้ามสิ่งกีดขวางขนาดเล็กได้โดยไม่ต้องใช้ยานพาหนะวิศวกรรมช่วย ภายในรถถังบรรจุลูกเรือสี่นายได้แก่ผู้บังคับการพลขับพลยิงและพลบรรจุกระสุนพื้นที่ภายในถือว่าแคบเมื่อเทียบกับรถถังรุ่นใหม่ แต่ยังใช้งานได้ดีปืนหลักเป็นแบบบรรจุกระสุนด้วยมือและมีระบบรักษาเสถียรภาพบางส่วน ส่วนอาวุธรองได้แก่ปืนกลร่วมแกนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลหนักขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร บนหลังคาป้อมปืนใช้สำหรับยิงต่อต้านอากาศยานหรือทหารราบ ในสนามรบไทป์ หกเก้า ไอ ไอ มีชื่อเสียงแบบผสมบางครั้งถูกใช้อย่างแพร่หลายในสงครามอิรักอิหร่านและสงครามอ่าว แต่ก็มักถูกฝ่ายตรงข้ามที่ใช้รถถังทันสมัยกว่าเอาชนะได้ อย่างไรก็ตามมันยังคงมีบทบาทในกองทัพของประเทศต่างๆ เช่นปากีสถานบังกลาเทศ และประเทศในตะวันออกกลางและแอฟริกาบางแห่ง ที่ยังคงต้องการรถถังราคาถูกและใช้งานง่ายมากกว่ารถถังที่ซับซ้อนและมีราคาแพง โดยรวมแล้ว ไทป์ หกสิบเก้า ไอ ไอ อาจไม่ใช่รถถังที่ออกแบบมาเพื่อการรบแนวหน้าในสงครามยุคใหม่กับศัตรูที่มีรถถังระดับสูง แต่ก็ยังคงเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับการสนับสนุนทางยุทธวิธี การฝึกอบรมหรือภารกิจรักษาความสงบในพื้นที่ ด้วยความเรียบง่ายราคาถูกและความสามารถในการซ่อมบำรุงรถถังรุ่นนี้จึงยังคงมีที่ยืนในสนามรบในปี สองพันยี่สิบหก ขอบคุณที่รับชม UK Auto Garage Review หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆทางด้านทหารและยานยนต์อีกมากมาย